เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 21-31 พฤษภาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะสำหรับ part คนโสด part คนโสดสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ7เหรียญ8ถ้วย The Moon คุณมองใครอยู่อ่ะ แล้วคุณก็เลือกที่จะตัดใจอ่ะ หรือคุณส่องใครสักคน แล้วคุณก็เห็นอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าฉันคงต้องตัดใจแหละ มันอาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ที่ดีที่สุดแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า คุณคิดถูกที่คุณตัดใจ แล้วคุณคิดถูกที่คุณเลือกที่จะ move on จากความรู้สึก ตรงนั้น ความรู้สึกเกี่ยวกับคนคนนั้น <coughs> เพื่อไปยังเป้าหมายเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ เหมือนคุณรู้สึกว่าโอเคตัดตรงนี้แล้วฉันก็โฟกัสเรื่องอื่น แล้วฉันก็ทำการโฟกัสเรื่องนั้นได้ดีขึ้นอย่างเช่น อาจจะเป็นการโฟกัสเรื่องงาน หน้าที่การงาน หรือการพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆนะคะ แล้วคนคนนี้ล่ะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ มีคนคุยคุยอยู่ มีคนคุยคุย แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะตัดสินใจในการคอมมิตเมนต์กับคนคุยคนนั้น อาจจะเป็นสิ่งนี้ที่เป็นข่าวที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกฉันตัดใจดีกว่า ฉันคงต้องตัดใจอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณก็เข้มแข็งได้อย่างรวดเร็วนะ คุณไม่ได้จมกับความรู้สึกผิดหวังตรงนั้นนานน่ะ ประมาณว่าคุณเห็นเขามีความสุขก็โอเค มันก็ดีอะไรประมาณเนี้ยในท้ายที่สุด คนคนนี้เป็นชาวธาตุดินเด่นมากๆนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ขอดู3ใบหน่อยนะ 3ใบของคนโสดเพิ่มนะคะ โอเค คุณอาจจะรู้สึกสับสนบ้างในตอนที่คุณได้รับข่าวหรือได้เห็นอะไรบางอย่างในการอัปเดตเกี่ยวกับคนในใจคนนั้นน่ะ แต่คุณก็ปล่อยวางได้เร็วนะ แล้วคุณก็แอบรู้สึกสบายใจหรือโล่ง ลึกๆหลังจากนั้น มันก็เลยทำให้คุณเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็วอ่ะ ทีนี้ขอดูคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Justice Chariot น่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โอเคคนหนึ่งอะแต่มันเป็นความรู้สึกในเชิงของมิตรภาพที่ดี หรือบางคนเป็นเกี่ยวข้องกับที่ทำงาน เพื่อนที่ทำงานหรือคนรู้จักที่ทำงาน แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะถ้าคนคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานชาวต่างชาติก็ค่อนข้างเด่นมากๆ เขามีแต่ความรู้สึกในเชิงที่แบบอยากเห็นคุณมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จ มันเป็น feel แบบ อวยพรอะ feel ดีๆอะ feel ของเพื่อนที่ดีคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ใช่ คุณรู้สึกว่าคุณต้องตัดใจ แล้วคุณทำได้นะ คุณทำได้แล้วมันกลายเป็นว่า เฮ้ย มันไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้นน่ะ กับการที่คุณได้รับข่าวสารเหล่านั้น หรือไปเห็นสิ่งเหล่านั้นมา คุณไม่ได้ hurt ขนาดนั้น อาจจะรู้สึกห่วง ช่วงหนึ่งสั้นๆนะคะ แล้วคุณก็แอบรู้สึกว่า แล้วจริงๆฉันชอบเขามากขนาดนั้นจริงๆหรอ จริงๆแล้วมันก็แค่ ความรู้สึกช่วงหนึ่ง แต่กลายเป็นว่า มันก็กลายเป็นความรู้สึกเฉยๆ หลังจากนั้นคือจากที่ชอบมันก็กลายเป็นเฉยๆอ่ะ เฉยๆไปโดยอัตโนมัติ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้โกรธ แต่กลายเป็นความรู้สึกที่เราก็ โอเค กับความสัมพันธ์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือความรู้สึกที่เรามีให้เขาประมาณนี้นะคะ ไปเร็วมากเลยอะ ไปเร็วมาก เพราะไพ่ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ โอเค บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ Empress 2เหรียญ โอเค หลายๆคนอาจจะมองไปในเรื่องของการใช้ชีวิตอะ จะใช้ชีวิตจนกว่าจะเจอคนที่จะ fulfill คนที่จะรักเราและเขาก็รักเราเหมือนกัน คุณเลือกที่จะเติมเต็มตัวเอง หลังจากนี้ แต่มันเป็นการเติมเต็มตัวเองที่ไม่ได้ฝืนธรรมชาติ ไม่ได้ฝืนตัวเอง แต่เป็นการที่พยายามค่อยๆ balance ความรู้สึกและพลังงานของตัวเองจากภายใน แล้วคุณจะรู้สึกสนุกกับชีวิตมากขึ้นหลังจากนี้นะคะ ให้ความรักว่าไงเอ่ย Children Release Your Ex ไพ่บอกว่า โอเค บางอย่างอะโอเค มันผ่านมาผ่านไป เราเคลียร์พลังงาน เราเคลียร์ energy เราเคลียร์ความรู้สึกคุณทำได้อยู่แล้ว มันไม่ได้ยากสำหรับเคส ที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่ เดี๋ยวคุณก็น่าจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆนะ หลังจากที่คุณมีการแบบมา fulfill เติมเต็มตัวเอง แล้วก็สนุกกับชีวิตของคุณสนุกกับ energy ใหม่ๆของคุณที่จะ balance ขึ้นเนี่ย คุณจะได้เจอโอกาสใหม่ตรงนี้ และอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือหน้าเด็กหรือมีความเป็นเด็กกว่าหรืออะไร หรือมีความแบบว่ามีความเด็กในตัวเองอะไรประมาณนี้ energy แบบสดใสร่าเริง คนคนนี้จะเข้ามานะคะ หลังจากนี้ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ โอเค Knight ดาบ เพจไม้ Knight เหรียญ หนึ่งไม้แล้วก็ The Moon คุณอาจจะ dealing กับชาวธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างเด่นในช่วงนี้ กุมภ์เมถุนหรือตุลย์เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์คุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาอีก กับคนคุยปัจจุบันก็มีการคุยกันอยู่แบบเรื่อยๆนะยังไม่ได้เห็นอะไรที่ว้าวมากกับสถานการณ์ในช่วงนี้กับคนคุยปัจจุบัน แต่กลายเป็นว่าในช่วงของปลายเดือนนี้คุณอาจจะคาดหวังอะไรสักอย่างหนึ่ง กับคนใหม่ๆที่เข้ามา แต่กลายว่าเหมือนคนใหม่ๆจะทำให้คุณเฟลอะ อกหักแต่บอกคนคุยปัจจุบันไม่ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ feel นั้น ทีนี้ขอคนที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักคนคุยที่เด่นที่สุด เป็นยังไงบ้าง คุณก็เป็นคนที่ สำคัญในใจเขานะ คุณเป็นคนที่สำคัญในใจเขานะ คนคนนี้ แล้วดูเหมือนน่าจะเป็นคนปัจจุบัน ที่ไม่ใช่คนใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกอกหัก แล้วคนปัจจุบันคนนี้ เขาจับตาดูคุณตลอดนะ แล้วก็เป็นการจับตาดูที่ อยากรู้ความเป็นไปนะคะ ชีวิตคุณทำอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปกับคุณทีละคน ซึ่งตอนนี้คุณคือคนที่คนนั้น ในใจเขาที่เขาอยากจะเรียนรู้ ช่วงปลายเดือนเขาเห็นอะไรผิดปกติเกี่ยวกับคุณนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูด แล้วเขาก็คิดว่า เอ๊ะ ฉันทำอะไรผิดพลาดอะไรหรือเปล่า แต่เขาก็มาคิดดูว่าเขาก็ไม่น่าจะทำอะไรผิดพลาด แต่ทำไมท่าทีคุณถึงแปลกๆไป ก็เพราะว่าคุณอกหักแต่บอกไม่ได้นั่นเอง นะคะ โอเค 3 ใบค่ะ หลักฐาน ให้ความรู้ภัยธรรมชาติระวังโป๊ะนะ โอกาสจะโป๊ะได้ มีโอกาสจะโป๊ะได้ เพราะอย่างที่บอกว่า ฝั่งเขามีการจับตาดูตลอด ถ้าคุณพระอาทิตย์หนึ่งเขาอาจจะเห็นนะคะ หรือรับทราบได้ว่าคุณมีการเปิดอกเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ หรืออกหักกับคนใหม่ๆ คนนั้นได้นะคะ จากที่ไม่บอกใครอกหักบอกคนคุยไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าคนคุยจะรู้ได้นะ แต่จากหน้าไพ่เมื่อกี้เหมือนเขาจะไม่รู้นะ แต่อย่างที่บอกว่าโอกาสโป๊ะมันมี ฝั่งคนคุยเมื่อกี้นะคะ ปัจจุบันเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ควีนเหรียญ นี่ไง เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรแปลกๆ เขาเซนได้ เขาเซนได้ แต่เขาไม่อยากจะพูด เขาเลือกที่จะคุยเรื่องอื่น หรือหาอะไรคุยกันเรื่องอื่นๆ ชวนคุยอะไรแบบเนี้ย เขาชอบคุณมาก เขาอยากไปต่อนะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะเร่งรีบกับความสัมพันธ์ขนาดนั้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปดีกว่า เอา make sure ว่าเขา ปลงใจกับคุณแล้วเนี่ย เขาจะไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่โดนหักหลัง เพราะเขาก็ยังไม่แน่ใจในตัวคุณว่าคุณเต็มร้อยกับเขาแค่ไหน นะคะ เพราะเขาดูแล้วคุณเป็นคนที่มีความแบบ energy เขาเรียกอะไรอะ energy ที่มีความ ซนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณมองว่าเขาเป็นคนดีนะ ในระดับหนึ่งเลยอะ คนดีในระดับหนึ่งเลย คุณก็ไม่ได้อยากจะเสียเขาไป คุณก็อยากเริ่มต้นกับคนคนนี้ แต่ในใจคุณ คุณไม่แน่ใจว่าคุณชอบเขาขนาดไหน นี่แหละ พอเจอคนดีก็ไม่ชอบ นี่แหละ นี่แหละ นะคะ เจอคนดีแล้วก็งงกับตัวเอง ฉันชอบไหม อะไรยังไง ต้องอยู่กับตัวเองแล้วถามตัวเองดูค่ะ ว่าเราชอบคนแบบไหน เราต้องการคนแบบไหน คนที่แบบมาทำให้เราอกหักหรือเปล่า หรือยังไง นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะดีกับเราเลยแหละ นะ คิดดีๆ คิดดีๆ นะคะ คิดทบทวนดีๆ บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำ Third Party เป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกลด้วย เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มสังคม บุคคลที่3ที่เข้ามาฝั่งคุณ หมายถึงตัวเลือกใหม่แล้วกันนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ จริงๆแล้วคุณก็เจอคนที่พร้อมจะไปต่อกับคุณนั่นแหละ แต่อยู่ที่ตัวคุณพร้อมไหม คุณได้คำตอบ หรือยัง ในใจของคุณ อาจจะไม่ต้องรีบหาคำตอบตอนนี้ แต่ ก็ลอง ทบทวนนะคะ ลองคิดทบทวนกับตัวเองดู นะคะ ว่าเราต้องการคนแบบไหนแล้วคนแบบนั้น ใกล้เคียงกับคนปัจจุบันของคุณหรือไม่ Reconciliation ความเชื่อใจ มันมีอะไรที่มันไม่จริงใจตรงเนี้ย ซึ่งถ้าจากหน้าไพ่แบบไพ่ไม่สลับก็คือขึ้นจากฝั่งคุณ แต่ถ้าไพ่สลับคือตัวเขาอาจจะยังไม่จริงใจเท่าไหร่เพราะว่ายังเปิดอกเปิดใจอะไรใดๆอยู่นะคะ อย่าลืมนะความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญถึงแม้ว่าจะเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกว่าสถานะของคนคุยก็ตาม นะคะ เป็นลักษณะของคนคุยก็ตาม แต่ในนี้มันใช้ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความไว้ใจ ความเชื่อใจก็เกี่ยวข้อง จะทำลายหรือจะบิ้วหรือจะสร้างหรือจะทำให้ความเชื่อใจเนี่ย มันมีโอกาสไปถึงขั้น คอมมิตเมนต์ไหม มันก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เรื่องของความเชื่อใจ ไม่รู้สึกผิดซะด้วย This bullshit บางคนเถียงในใจว่าฉันไม่ได้เลวขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้สึกผิดอะไร ไพ่บอกว่าให้คุณแบบ หายใจ หายใจแล้วก็คิดแล้วก็ทบทวนดูนะคะ คิดแล้วก็ทบทวนดูเอาเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักฝั่งของคุณนะคะ 9ถ้วย 8ไม้เท้า 2เหรียญ ไนท์ไม้ แล้วก็5ถ้วย รู้สึกว่าช่วงนี้คุณสนุกกับการทำงานมาก คุณสนุกกับการทำงาน สนุกกับหน้าที่ของตัวเองมากๆ จนบางทีเราไม่ค่อยได้ balance เวลาในการที่จะใช้เวลากับคนรัก หรือไม่ค่อยมีเวลา มากพอกับคนรัก อาจจะทำให้รู้สึกมีการน้อยอกน้อยใจ หรือคุณจะต้องมีการง้ออะไรใดๆกันเกิดขึ้น ช่วงนี้คุณ enjoy กับชีวิตตัวเองฉ่ำเลยนะ ฉ่ำๆเลย ฝั่งคนรักล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณเฟี้ยวอ่ะ ช่วงนี้คุณเฟี้ยว แต่เขาว่าไม่เฟี้ยว เขาที่จะหัวร้อนเอา เขาดูอยากจะใช้เวลากับคุณมากเลยอ่ะ เขาหงุดหงิด เขาไม่พอใจนะ อาจจะมีท่าทีอะไรบางอย่างที่แสดงถึงความไม่พอใจจากเขา เขาจะเป็นฟีลลิ่งแบบรอแบบจะได้เจอปะ จะได้คุยกันไหม จะได้อะไรยังไงต่อ เป็นฟีลว่าแบบอยากจะใกล้ชิด อยากจะโหยหาเหลือเกิน แต่กลายเป็นว่า คุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขา มันอึดอัดมากสำหรับเขา เหมือนเขาต้องแบก ไอ้ความคาดหวัง ความตั้งใจทุกอย่าง แบบอาจจะมีแผนอยากจะทำกับข้าวทำอาหารดีๆให้กับคุณได้ดินเนอร์กัน แต่กลายเป็นว่าอ้าวคุณไม่ว่างได้มาอะไรเงี้ย มันก็เลยไปอาจจะเป็นความรู้สึกที่ ยังไงดีอะ เธอไม่แคร์ฉันหรออะไรเงี้ยประมาณว่าคุณไม่แคร์หรอคุณไม่สนใจเขาหรอหรือคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไหมจนในที่สุดคุณก็ต้องเป็นฝ่ายง้อเขาหรือว่า พยายามหาเวลามาเอาใจใส่เขาในตรงนี้นะคะ3ใบ ความสัมพันธ์ดูสิ คนรักก็รักรักนะคะจริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่มีความหนักแน่นกันอยู่แล้วนะแต่แค่มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ฝั่งเขาอะรู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงคุณถึงจะรักคุณถึงจะแคร์เขาอยากให้คุณแบบว่าแสดงออกความรักบ้างหรือว่าทำให้รู้ว่าคุณยังแคร์เขาหรือห่วงใยเขาหรือสนใจเขา นั่นเอง <coughs> ทีนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไร กับคุณบ้างนะคะ Emperor หลักๆแล้วเขารู้สึกว่าเขายอมคุณมาโดยตลอดเลยอะไม่ว่าคุณจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาก็เอออห่อหมกจนบางทีเขารู้สึกว่า เขามีสิทธิ์ที่จะถามที่จะพูดอะไรได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูดเขาถามเขาอาจจะโดนดุบ่อยก็ได้นะ ก็เป็นอารมณ์ขี้น้อยใจคิดมากว่าสิ่งที่คุณพยายามที่จะควบคุมคือบางครั้งเขามองว่าคุณอะควบคุมเขา ให้อยู่ในแบบ ในสิ่งที่หรือทำในสิ่งที่คุณแบบโอเคอะไรเงี้ยเพราะคุณไม่อยากที่จะแก้ไขปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็แอบคิดแบบนั้น และหลายหลายครั้งที่เขาแบบว่าอยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูดก็กลัวว่าจะกลายเป็นเรื่องของการแบบจุกจิกคุณมากจนเกินไปเขาจะทำอะไรหรืออะไรเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะมากๆนะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณอะยังรักเขาอยู่ไหมยังมองเห็นคุณค่าของเขาอยู่หรือเปล่า โอเค ฝั่งคุณล่ะคะคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คุณรู้ว่าเขาจับตามองคุณอยู่ตลอด คุณนอยเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะ คุณรู้สึกผิดในใจลึกๆเหมือนกันที่แบบเอ้ยฉันแบบ enjoy เนี่ยเหมือนใช้ชีวิตเป็นคนโสดเลยลืมไปเลยว่าเคยมีแฟน อะไรแบบเนี้ย ลืมไปเลยว่าเคยมีแฟนใช้ชีวิตของตัวเองเยอะจนเกินไป จนบางทีเพิกเฉยคนรักไปคุณรู้นะคะคุณรู้ตรงนี้คุณตระหนักรู้ได้ จากสิ่งที่เขาแบบพูดหรือว่าปฏิบัติหรือว่าแสดงอาการน้อยใจ ออกมา คุณก็แอบกลัวนะว่าเขาอาจจะมองว่าคุณ ไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องต่อเขาหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการนอกใจหรืออะไรต่างๆนะคะซึ่งคุณก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นหรอกคุณก็ไม่กล้าที่จะทำให้เขาเสียใจคุณแค่เพิกเฉยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรหลงลืมไปชั่วขณะเพราะ enjoy กับงาน enjoy กับนู่นนั่นนี่ของตัวเอง นะคะบทสรุปและไพ่แนะนำ โอเค ความสัมพันธ์มันต้องการการเท่าเทียมอะ การควบคุม การเรียกร้อง การร้องขอ คุณร้องขอเขาได้ เขาก็อยากที่จะร้องขอคุณได้เหมือนกัน เหมือนทุกอย่างมันต้อง อาจจะไม่ได้เป๊ะ 50 เป๊ะๆ แต่มันเป็นอะไรที่ พอดีกันอะ ในการที่ต้องการ อะไรที่ตัวเองต้องการอะ นึกออกไหม คุณต้องการเท่านี้ เขาก็ต้องการแบบนี้ คุณก็ต้องรับฟังเขา ในเมื่อคุณพูดไปแล้วเขารับฟังคุณอะไรอย่างเงี้ย มันคือการยอมซึ่งกันและกัน แล้วความสุขก็จะเกิด นะคะ ไพ่เหมือนขาดการ take action ไปจากเรา แต่ว่า creativity ขึ้น แปลว่าก็มีโอกาสที่คุณอาจจะเข้าใจเขา แล้วก็ ให้เวลากับเขาหรือว่าการ take action ในเชิงบวกกับคนรักมากขึ้นในช่วงปลายเดือนนะคะ ที่เป็น open mind ไพ่บอกในเรื่องของการเปิดใจ เปิดใจที่จะ ฟังอีกคน เปิดใจที่จะเข้าใจอีกคน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตาม นะคะ เปิดใจที่จะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ระหว่างคุณกับเขาจริงๆแล้วลึกๆในความรู้สึกอะมันมีความลึกซึ้งทางความรู้สึกอยู่ แต่แค่ ติดตรงที่ ช่วงเวลาที่อาจจะเพิกเฉยแล้วก็เอนจากกับบางสิ่งบางอย่าง จนลืมไปจนอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ